สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Mazda BT50 Pro ปี 2019 หน้าตาแบบนี้แล้วกันนะคะ วันนี้จะทำการเปลี่ยนจอ Android และย้ายกล้องถอยที่อยู่บนกระจกนี้ ลงมาเข้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มถอดกันเลย ภาพก็จะสั่นหน่อยนะคะแม่ค้าก็จะดึงจากตรงนี้นะคะ ดึงหลุดออกมาแล้วเราก็ค่อยๆไล่นะคะ มันก็จะปุ๊กปักปุ๊กปักหน่อยออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ถอดไม่ยากถอดเหมือนกันกับของปี 2012 เลยนะคะ นี่หน้ากากชิ้นใหญ่ ๆ เราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะแน่ อันเบอร์เริ่มออกมาแล้ว ทีนี้เอาจอออกมาค่ะ นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาปลั๊กมาสวมเอาจอ Android มาใส่เอาจอล่างแบบนี้นะคะ ถอยถอยถอยนะคะ เล่นได้จนถึง 4 หน้าจอสำหรับ 7862 แรม 4 ROM 64 นะคะ CPU เป็น 6+2 2 สล็อต USB นะคะ 1 ช่องใส่ซิมนะคะ ใส่ซิมในนี้ได้ USB เดิมเสียบที่เดิมไปเลยนะคะอ่ะลองมาฟังดูนะคะ Key control พวงมาลัยใช้ได้ปกติ อันนี้นะคะ
เมื่อรักแล้วมันฟื้นก็ขอคืนได้มา เมื่อรักแล้ว
โอ้อะเปลี่ยน ปิดจอ เพิ่มเสียง ลดเสียงได้นะคะ เพิ่มเสียงที่ control พวงมาลัย ปิดจอ ถอย ว่าง เปิดจอ นำทางกลับบ้าน
กำลังนำทางกลับบ้าน เหนือไปตามถนนหมายเลข3
หนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้า หนึ่งหน้าสองหน้า สามหน้า สี่หน้าไปเลย
ร้องไห้ เมื่อรักแล้วเสียใจ จะเก็บใจดวงนี้กับรัก
นะคะ นะคะ จะดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ใช้ iPhone นะคะ สามารถใช้ CarPlay ได้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะแม่ค้าส่งงานแล้วขอบพระคุณนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจลองแวะมาดูที่ร้าน ดีพีประดับยนต์ค่ะ